ลาบลอยมาอยู่ตรงหน้าจะให้ฉันยืนดูเฉยๆได้ยังไง
ผมสั่งให้เขาทำเอง พวกคุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ
หนูเคยทำงานที่บริษัทนั้นมาก่อน คุณก็น่าจะคุ้นๆหน้าหนูอยู่แล้วล่ะค่ะ
ใช่เหรอครับ ท่านประธาน ถ้าคิดจะมาจับผิดบริษัทผม คุณคิดผิดแล้วล่ะครับ
รปภมี่ยินดีให้บริการ ไม่เอารปภมี่ยินดีให้บริการค่ะ อันนี้แหละ ดีเลย
เอ๊ะไม้กวาดหายไปไหนนะทำไมหาไม่เจอ อ่ะ คุณคะ พอจะรู้ไหมคะว่าเขาเก็บไม้กวาดไว้ที่ไหนกัน ฉันหาไม่เจอเลย
เอ้า คุณเป็นแม่บ้านไม่ใช่หรอ จะมาถามฉันได้ยังไง
เอ้า ขอโทษค่ะ ฉันเพิ่งเข้ามาทำงานใหม่ก็เลยหาของไม่ค่อยเจอ
งั้นลองไปดูห้องเก็บของข้างๆนี้ก่อนก็ได้ค่ะ เผื่อมันอยู่ตรงนั้น
ขอบคุณมากเลยนะคะ
มีคนมาทำงานใหม่เหมือนเราเลย ไม่เหงาแล้ว
บริษัทนี้เรื่องมากจริง เซ็นสัญญาแค่นี้ก็ไม่ยอมเซ็น
ใช่ครับท่าน สัญญาแค่ห้าล้าน มันทำเป็นเรื่องมาก
สงสัยมันคิดว่าเราจะโกงเหรอมั้ง
สวัสดีค่ะ ท่านประธาน คุณเลขา
นี่ ไม่ต้องมาสวัสดีฉันบ่อยๆก็ได้นะ สวัสดีแค่ตอนเช้าก็พอ ฉันรำคาญ
เออ ขอโทษค่ะท่านประธาน
แล้วเพิ่งมาใหม่เหรอ ฉันไม่เคยเห็นหน้าเธอเลย
ใช่ค่ะ หนูเพิ่งมาทำงานได้ยังไม่ถึงอาทิตย์เลยค่ะ
หรอ มาอยู่ที่นี่จำไว้อย่างหนึ่งนะ คำสั่งของฉันเป็นใหญ่ที่สุด ถ้าฉันสั่งอะไร เธอก็ต้องทำตาม เข้าใจไหม
ค่ะค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ
งั้นก็ดี ไปกันเถอะคุณทาวิน
ครับ
นี่ คุณทาวิน เรื่องการเซ็นสัญญาของทั้งสามบริษัทไปถึงไหนแล้ว
จัดการเรียบร้อยแล้วครับท่านประธาน ทั้งสามบริษัทจะมาเซ็นสัญญากับเราวันพรุ่งนี้ครับ มีบริษัท แอล เค ที Supply สัญญา สิบห้า ล้าน บริษัท CVM International สัญญา ยี่สิบ ล้าน แล้วก็บริษัท Hanji Engineering สัญญาอีก สิบแปด ล้านครับท่านประธาน
ดี ถ้าบริษัทพวกนี้มันยอมเซ็นสัญญากับเรา เราก็ไม่ต้องง้อบริษัทอื่นอีกแล้ว
ครับท่านประธาน
แล้วเรื่องสินค้าล่ะ ส่งไปหรือยัง
จัดส่งเย็นนี้แล้วครับท่านประธาน แต่ถ้าบริษัทนั้นเขาจับได้ว่าเราตั้งใจส่งของไปผิดล่ะครับ เขาจะไม่ฟ้องเราเหรอครับท่านประธาน
ฟ้องก็ฟ้องไปสิ เพราะบริษัทเราไม่จำเป็นต้องง้อพวกนั้นอีกแล้ว เพราะมีสามบริษัทใหญ่ที่จะเซ็นสัญญากับเราคอยหนุนหลังอยู่แล้ว เออ คุณทาวิน คุณไปกำกับเด็กแพ็คของให้ดีนะ อย่าให้พลาดแบบครั้งที่แล้วอีก
ครับท่านประธาน ผมจะกำชับอย่างดีเลยครับ นี่เด็กแพ็คของ
คะ
ทำไมฉันไม่คุ้นหน้าเธอเลย เธอมาใหม่เหรอ
ใช่ค่ะ หนูเพิ่งมาทำงานได้ไม่กี่วันเองค่ะ
เหรอ แล้วคนเก่าเขาบอกไว้หรือยัง
บอก บอกอะไรเหรอคะ
ก็เรื่องแพ็คของไง ที่ฉันให้แพ็คให้ไม่เหมือนที่เขาสั่งมาน่ะ
แพ็คไม่ให้เหมือน ทำไมต้องแพ็คไม่ให้เหมือนล่ะคะ
แล้วแกจะอยากรู้ไปทำไม ฉันสั่งแกก็ทำไปสิ
หนูก็แค่สงสัยว่าถ้าเราส่งของไปผิด เขาก็ต้องตีกลับมา แล้วเราก็ต้องส่งไปใหม่ ต้องเสียค่าส่งอีกรอบ เราจะทำอย่างนั้นไปทำไมล่ะคะ
โอ้ย ก็หัวแกมันคิดได้แค่นี้ไง แกก็เลยเป็นได้แค่เด็กแพ็คของ ฉันจะบอกแกให้ก็แล้วกัน เพื่อแกจะฉลาดขึ้นสักนิด พอเราส่งของไปผิด เขาก็จะเคลมของคืนมา แต่กว่าของจะส่งถึงเรา เราก็เอาของของเขาไปวนให้บริษัทอื่นๆ แค่นี้บริษัทเราก็กำไรเละเทะแล้ว
แต่ถ้าทำแบบนั้น บริษัทก็อาจจะฟ้องเราได้นะคะ
ฟ้องก็ฟ้องไปสิ บริษัทเรามีลูกค้ารายใหญ่ๆเยอะแยะ ลูกค้ารายเล็กๆแบบนั้นไม่ต้องไปสนใจมันหรอก หากินกับมันแค่แป๊บเดียว แล้วก็ฉีกสัญญามันทิ้งซะ แค่นี้มันก็ฟ้องเราไม่ได้แล้ว ทีนี้แกเข้าใจหรือยัง
ค่ะ
เข้าใจแล้วก็ทำงานไป อย่าให้พลาดนะ
บริษัทนี้ทำอย่างนี้ได้ยังไงนะ
ครับคุณออม ลืมของไว้เหรอครับ ได้ครับ เดี๋ยวผมให้คนดูให้นะครับ ครับ ได้ครับ โอเคครับ
จัดการเรียบร้อยแล้วนะครับท่านประธาน
ดี เราส่งของแบบนี้ให้มันอีกสักสองรอบ แล้วก็ฉีกสัญญามันทิ้งซะ จะได้ไม่มีปัญหาแบบรอบที่แล้วอีก
ได้ครับท่านประธาน เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ
นี่เธอ อยู่ในห้องน้ำแต่ตอนไหนเนี่ย
ก็อยู่ตั้งแต่ที่ท่านประธานเข้ามาตอนแรกนั่นแหละค่ะ
ทำไมไม่ออกมาตั้งแต่แรก แล้วแกได้ยินอะไรบ้าง
เออหนูไม่ได้ยินอะไรค่ะ
ถ้าแกปากโป้งไปบอกคนอื่นแล้วก็ แกโดนดีแน่
ค่ะ ท่านประธาน
ไปได้แล้ว
ค่ะ
เออขอโทษนะครับท่านประธาน สงสัยจะเป็นแม่บ้านใหม่เลยยังไม่รู้เรื่องรู้ราวนะครับ
คุณทาวิน คุณออมสินเขาลืมของเอาไว้ คุณช่วยไปดูให้ผมหน่อยนะ
อ๋อ ได้ครับท่านประธาน
แล้วก็อย่าลืมนะ ถ้าเป็นของมีค่า เอามาให้ฉัน ไม่ต้องเอาไปคืน
ได้เลยครับ
ก็โดนเฮ้ยฉันว่าไม่แค่บริษัทฉัน
ฉันด้วย เฮ้ย ใช่ บริษัทฉันก็โดนเหมือนกัน
พวกเธอเห็นของที่คุณคนเมื่อกี้เขาลืมไว้ไหม
ของอะไรคะ หนูไม่เห็นนะคะ
ฉันก็ไม่เห็นนะคะ
อ๋อ นี่หรือเปล่าคะ หนูเก็บได้ เห็นตกอยู่ตรงโซฟาค่ะ
ไหน เอามาฉันดูสิ ต่างหูเพชร
ให้หนูเก็บไว้ รอเขามาเอาคืนไหมคะ
ไม่ต้อง ลาบลอยมาอยู่ตรงหน้า จะให้ฉันยืนดูเฉยๆได้ยังไง
คุณจะทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ คุณทาวิน
ทำไมจะทำไม่ได้ล่ะครับ ผมสั่งให้เขาทำเอง พวกคุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ
แต่แบบนี้มันทำไม่ถูกนะคะท่านประธาน
ใช่ค่ะ อย่างนี้มันเรียกว่าขโมยนะคะ
ที่นี่บริษัทผม ผมเป็นใหญ่ที่สุด เข้าใจตรงกันนะครับ เธออะเป็นพนักงานแพ็คของเหรอ
ใช่ค่ะ ทำไมเหรอคะ
ผมคุ้นๆหน้าคุณ อ๋อ คุณเคยอยู่ที่บริษัท แอล เค ที Supply ใช่ไหมครับ
ค่ะ หนูเคยทำงานที่บริษัทนั้นมาก่อน คุณก็น่าจะคุ้นๆหน้าหนูอยู่แล้วล่ะค่ะ
ฮึใช่เหรอครับ ท่านประธาน ถ้าคิดจะมาจับผิดบริษัทผม คุณคิดผิดแล้วล่ะครับ ไปนะครับคุณทาวิน อย่าเสียเวลาเลย
ครับ ท่านประธานครับ สรุปว่าเด็กแพ็คของคนนั้นเขาเป็นประธานบริษัทจริงๆเหรอครับ
ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวคุณก็ได้รู้วันนี้แหละ นั่นไง สงสัยจะมากันแล้วมั้ง
สวัสดีค่ะ ท่านประธาน ฉันลูกหมู ประธานบริษัท แอล เค ที Supply
เป็นเธอจริงๆด้วย ฉันว่าแล้วฉันจำคนไม่ผิด
เรื่องเซ็นสัญญาวันนี้ฉันขอยกเลิกนะคะ เพราะบริษัทคุณเอาเปรียบบริษัทฉันเกินไป
คุณคิดว่าผมจะง้อคุณเหรอ กับอีกแค่สัญญาสิบห้าล้าน ผมยังมีอีกสองบริษัทใหญ่ที่คอย support ผมอยู่ บริษัทเล็กๆอย่างคุณ ผมไม่สนใจหรอกครับ
แต่ฉันว่าคุณต้องสนใจหน่อยแล้วล่ะค่ะ ฉัน ปาหนัน เป็นประธานบริษัทฮันจิเอนจิเนียริง
ส่วนฉัน อามี่ เป็นประธานบริษัท CVM International
แม่บ้าน
รปภ
นี่พวกเธอปลอมตัวกันมาหมดเลยเหรอเนี่ย
ถ้าพวกฉันไม่ทำแบบนี้ แล้วจะรู้ไหมคะ ว่าบริษัทคุณมันขี้โกง
คอยแต่หาประโยชน์เข้าตัวเอง
ใจเย็นๆก่อนนะครับ เรื่องนี้เราคุยกันได้
คุณจะคุยกับใคร คุณก็คุยไปเลยนะคะ พวกเราไม่ขอคุยค่ะ
เออ
แล้วคุณก็เตรียมรับผลกรรมที่คุณก่อไว้ด้วยนะคะ
พวกเราจะรอดูความวอดวายของบริษัทคุณนะคะ
ขอให้โชคดีนะคะ ท่านประธาน
เดี๋ยวก่อนสิ เดี๋ยวก่อนสิ
เออท่านประธานครับท่านประธานเออท่านประธานใจเย็นนะครับท่าน
คุณทาวิน
ใจเย็นนะครับโอ้ย โอ้ยใจเย็นนะครับท่าน
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน